ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้มาป้ากับช่องนัดแนนทำมาหากินครับ วันนี้มาใส่หนูครับกับฟ้าฟ้าสามอันครับ บวงครับ ประมาณสามสิบกว่าอันครับ แต่ผมว่าใส่เสี่ยงมาเสี่ยงนะครับว่าครับเดี๋ยวใส่แถวๆนี้ครับดูบรรยากาศครับ มาดูกันสดๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูตอนนัดแนนใส่กันเลยครับ ติดตามเลยครับ ครับหนูครับ ครับใส่แล้ว ร้อยถัดร้อย
ไปมาเดินดูแต่เจ้าแล้วครับผม รีบใส่ครับผม กาแฟพาครับเหมือนเดิมเลยครับ วิธีใส่ ง่ายนี่ขึ้นมาครับ อุ้ย มันแข็งไปหน่อย ครับผม ทรงมันก็จะประมาณนี้ครับ ใส่กันเลยครับ
ใส่นารูเลยครับผม
นี่ครับผมหลังแรก ประมาณนี้ครับผม หลังที่สอง
ครับ ที่สองครับผม ครับ ครับเดินหาแล้วร้อยเลยครับ วันนี้มา มาคำหน่อยครับมันจะมืดแล้วครับ ครับเจออีกหมายแล้วครับผม ดูเด็ดๆเลยครับ ครับผม ครับ
หางบอง
หมายนี่จะใจบวงครับผม
ประมาณนี้ครับ
ปักไม่น่ารู้เลยครับ ครับ ดูหมายต่อไปเลยครับผม ครับครับดูรอยหนูครับผม เลื่อมเลยครับผม ครับฟังปูนอีก ครับ ครับสุดท้ายตอนใส่ประมาณแค่นี้ครับเดี๋ยวขอใส่ ใส่ไปก่อนนะครับ นี่เจ็บประตันครับ น่าจะประมาณทุ่ม ทุ่มสองทุ่มน่าจะปัจจัยแล้วครับ
ครับผม เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนกลางคืนครับผม ว่ามาเจ้าเราไปใส่ละ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้น
มาลุ้นนะครับบัดเดี๋ยวนี้ เวลาประมาณ สองทุ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาใจกันว่าวันนี้มันจะมีแต้มก็ จะมีบ่มี
จะได้หิ้วห่างกอครับผม
ดูกันเลยครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
นะครับได้เวลามาย้ำหนูแล้วครับผม กล้องอาจจะสั่นนะครับพื้นที่มันบ่เรียบครับผม
เดี๋ยวมาดูชุดแรกครับ
มาดูว่า จะมีตัวหรือไม่ อาจจะมืดหน่อยนะครับผม แต่ถ้าได้ตัวรับรอง ให้หันชัดๆเลยครับ
จุดแรกครับผม โอ้ยังบอกผ่าน ผ่านหรือผ่านยังเลยครับผม นี่ครับ
จุดเหล็กยังครับผม
จุดต่อไป แถวนี้แล้วครับ นะครับ
ยังครับผมยังครับ
ยังบ่ผ่านครับผม ต่อไป อาจจะเจ้าเกินหรือไม่ครับผม เดี๋ยวมาที่ตามกันมอครับ อืมผ่านหรือยัง
ยัง
โอ้ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วครับผมบวงเสียครับ
นี่ครับ
ยังไม่โดนครับผม
ผ่านแต่บ่โดนครับผม
เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้เจ้าต่อครับ ไปของพวกกัน นะครับ มาจุดต่อไปครับผม บวงเสียครับผมนี่ครับ
หลุดไปแล้วครับ บัติดครับผม
โดนเหยียบไปแบบนี้ครับ
นี่ครับผม
นี่ครับผม
หลุดไปแล้วแต่บัดโดนครับผม ใส่เหมือนเดิมครับผม น่าจะกลับมาอยู่
ต่อไปครับอยู่ข้างหลังครับผม โอ้ยก็เสียครับ
อืมผ่านครับผม ใส่ไว้ที่เดิม เด้
นี่ครับ บ่วงขาดไปแล้ว
ขาดเลยครับผม
โอ้โห ขาดไปไหนวะ
หลวดขาดเลยครับผม
เหลือแต่ไม้ครับผม
หลวดหาย อืมน่าเสียดายครับผม
ดู มันไม่เกี่ยว มันก็ผ่าน บนก็ผ่าน
มาครับผม หลังจากที่เขา ไปใจหมายแรกมาว่าไม่ได้ครับ มันผ่านไปเยอะเขาไปหมายสองหมายสองมันได้มาหนึ่งแต้มครับผม ได้มาหนึ่งแต้ม แต่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องนันแนนช่องเล็กๆครับผม เพื่อได้มีกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อไปครับผมไอ้นัดอยู่ข้างหลังครับผมเป็นตากล้องวันนี้ตากล้องบ่มาครับผม แนนอยู่คนเดียว ไอ้นัดเป็นตากล้องมามาดูกันว่านี่แต้มเดียวคือ หมูน้อยครับผม ผมขอยืมคนใจหายเนาะคนใจหายด้วยกันขอยืมกำลุงเนตรกำเนอะ นักตึกกึกปอได้โคแฮมครับผม พรุ่งนี้ ไปรุ่นกันแหมรอบครับผม ว่าจะมีแต้มกี่แต้ม ไปรุ่นกันเลยครับพรุ่งนี้
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้ครับเดี๋ยวมา ได้หนูครับผมว่าจะได้หิ้วหางก่อนเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม ครับ ไปครับ
ครับ มาดูหมายต่อไปครับ
ลุ้นดูครับมีแต้มหรือไม่
ไหน
เอา เนี่ยมุนๆเนี่ยนะ มุนๆเนี่ย ตัวไม่ไหนแล้ว
นั่นนั่นนะไม่นะ รุดกะ เนี่ยไม่ให้นัดกำเนี่ย
ปูด
เออหลวดปุ๊ดครับนี่มันบดเลย
รถไม่มันทำนั่นเนี่ย
เออพอมันมุนเดี๋ยวมันเนี่ย
อืม
รุดกันมาซ้ำ ครับหลุดไปครับผมหลวดปุ๊ดเลยครับผม
นะครับ
เออ ปกติต้องเป็นบวงครับผม
รถครับ
น่าเสียดายครับหมายนี้ ครับ บึด
ผ่านไปอีกหนึ่งหมายครับ
ครับ
ไปลุยต่อไปครับ
น่าเสียดายครับหมายนี้
โอ้เสียดายที่สุด อันนี้ก็
ใส่ใส่ก็
หลวง นี่เฮีย
ใส่ก็
ก็ไม่ปักเนี้ย
เออ
สองอันพี่มัน
เนาะ หายครับผม
ปลั๊กของพี่อันปลั๊กนี่อันเนี่ย ไม่ใช่สีอันเนี่ยตัวเนี้ย อืม
หลังจากที่เขาไปใจกันมาวันนี้แล้วครับตอนเจ้าผ่านไปเยอะครับ บ่ได้แต้มได้แต้มแต่คืนแต้มเดียวครับ เดี๋ยวมารุ่น แหมอีพีครับมาแก้ตัวครับ เดี๋ยวมารุ่นกันว่าแก้ตัวแหมลอมติดบ่ติดครับ